สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหนังเรื่องจอมขมังเวท สองพันยี่สิบ ภาพยนตร์ไทยฟอร์มยักษ์ที่จะมาส่งท้ายปีนี้ เป็นการเล่าเรื่องราวคาถาอาคมคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ผ่านยุคสมัยใหม่ และภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจที่เรียกกันว่าสัตว์เวท ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสัตว์เวทในภาพยนตร์เรื่องนี้ ว่าจะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ
จอมขมังเวทย์ในตำนาน
ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ จะมีตัวละครเด่นๆอยู่สามตัว ที่แก่กล้าวิชาอาคม และแน่นอนว่าสัตว์เวทที่เราจะได้เห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็เป็นสัตว์เวทประจำของทั้งสามจอมขมังเวทนี้ เรามาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะครับ กับสัตว์เวทประจำตัวของวิน พระเอกของเรื่องที่รับบทโดยหมากปริญ สัตว์เวทของวินมีชื่อว่าหม่อม สัตว์ในตำนานล้านนารูปร่างคล้ายสิงห์ผสมกับมะกร อำนาจอิทธิฤทธิ์ล้นพ้น คงกระพันแคล้วคลาดบันดาลความร่มเย็น อีกทั้งยังป้องกันหรือแก้อาถรรพ์ทั้งปวง จากคุณไสยมนต์ดำต่างๆ ผู้คนจึงนิยมมาบูชาเป็นวัตถุมงคล บางก็สักเป็นยันไว้เพื่อเสริมบารมีให้แคล้วคลาดปลอดภัย เราจะพบเห็นได้จากผู้เฒ่าผู้แก่ของชาวอีสานและชาวเหนือ ที่จะสักลายมอมไว้ตรงน่องขาทั้งสองข้าง เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยในการดำรงชีวิตในสมัยก่อน นอกจากนี้ในปัจจุบันมอมยังถูกนำมาประดับศาสนสถาน สามารถพบเจอได้ตามบริเวณหน้าประตูทางเข้าโบสถ์รวมไปถึงวิหารในภาคเหนือ เพราะว่ามอมเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์ เป็นพาหนะของเทพประชชุนนะ เทพแห่งการให้ฟ้าฝน มอมเองมีอิทธิฤทธิ์มากมาย จนหลงละเลงในอิทธิฤทธิ์ของตน จึงทำให้สร้างกิเลสแก่ตน มอมจึงไม่สามารถกลับขึ้นไปบนสวรรค์ได้เทพประชชุนนะจึงบอกหนทางให้หลุดพ้นแก่มอม ว่าต้องตรงไปเฝ้าหน้าประตูของศาสนา เพื่อฟังการเทศนาให้ตนนั้นหลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง เราจึงจะได้เห็นว่ามอมจะเฝ้าหน้าประตูทั้งสองข้างของวิหารนั่นเอง สัตว์เวทของวินนี้อยู่ในรูปร่างของหุ่นพยนต์ที่ดูจากตัวอย่างแล้ว เหมือนเขาจะได้รับมาจากอาจารย์ของเขา และน่าจะเป็นอาวุธสำคัญที่จะออกมาสู้แทนในระหว่างที่วินนั้นบาดเจ็บหรือไม่สามารถต่อสู้กับศัตรูได้นั่นเอง มาต่อกันด้วยสัตว์เวทของตัวร้ายบอสใหญ่ในหนังเรื่องนี้กันบ้าง นั่นก็คือวัวธนู สัตว์เวทประจำตัวของก๊อตที่รับบทโดยก๊อตจิรายุ วัวธนูเป็นสัตว์อาถรรพ์นักสู้จากแดนใต้ มีพลังแก่กล้า ความเร็วดังลูกธนู โดดเด่นทางด้านการโจมตีเป้าหมาย ทำลายคู่อริ ผู้คนจึงมักนิยมบูชาไว้เพื่อป้องกันอันตราย มีอาคมคุ้มกันภัย ป้องกันอันตรายจากภูตผี และสังหารเหล่าศัตรู หากมันทำงานไม่สำเร็จ มันจะไม่หวนกลับคืนมาหาเจ้าของของมัน จากภาคแรกเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เราจะได้เห็นว่าจอมขมังเวทอิทธิได้ใช้ควายธนูไปแล้วในการสั่งไปทำร้ายคู่อริ มาในภาคนี้เป็นทีของสัตว์เวทอย่างวัวธนูกันบ้าง ซึ่งเป็นสัตว์เวทที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับควายธนู ความเชื่อเรื่องของวัวธนูส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคใต้เป็นหลัก แต่ความเชื่อของควายธนูนั้นมีอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศไทย ในบางท้องถิ่นเชื่อว่าผู้เลี้ยงดูนั้นต้องเลี้ยงดูวัวธนูเป็นอย่างดี ให้อาหาร แต่อย่าหลงลืมเป็นอันเด็ดขาด มิเช่นนั้น สัตว์เวทตัวนี้จะหวนคืนกลับมาทำร้ายเจ้าของเสียเองวัวธนูนั้นสร้างขึ้นจากวัตถุแต่ละชนิดแบ่งได้เป็นสามประเภทก็คือวัวธนูที่เป็นวัวธนูชั้นหนึ่งสร้างขึ้นจากโลหะอาถรรพ์มีตะปูตึงโลงศพเหล็กขนันผีตายทั้งกลมทองแดงเถื่อนดีบุกทองขวานฟ้าเงินปากผีทองยอดเจดีย์นำมาหล่อรวมเข้าด้วยกันและลงอักขระตามตำราและหล่อขึ้นเป็นโคถึกหรือกระทิงโทน ประเภทที่สองคือวัวขี้ผึ้งเป็นวัวธนูชั้นสองใช้ขี้ผึ้งเปิดหน้าผีตายโหงผีตายทั้งกลมผสมด้วยผมผีพลายผมผีตาลอยน้ำตานกกดตาอีแรงตาชมดใช้กำลังวัวเถลิงเผาไฟให้ไหม้บดเป็นผงผสมกับขี้เถ้าเจ็ดป่าช้าแล้วนำไปคลุกกับขี้ผึ้งปั้นเป็นรูปวัวหรือควายก็ได้และลงอาคมไว้ในหุ่นพยนต์ตัวนี้ ประเภทที่สามวัวไม้ไผ่เป็นวัวธนูชั้นสามใช้ชั่วคราวในเวลาฉุกเฉินวิธีการทำก็คือใช้ไม้ไผ่ที่คล่อมทางถนนกลั้นหายใจแล้วตั้งนะโมตัสสะตัดให้ขาดในครั้งเดียวแล้วนำมาสานเป็นรูปหัววัวแล้วลงอาคมเอาไว้สามารถที่จะเรียกวัวธนูได้เช่นกันในตัวอย่างเองเราก็ยังไม่ได้เห็นการปรากฏตัวของสัตว์เวทตัวนี้แต่ดูจากยันที่อยู่ในตัวของก๊อตแล้ววัวธนูในหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบของหุ่นพยนต์แต่จะอยู่ในรูปแบบของรอยสักขนาดใหญ่ที่อยู่ในหน้าอกของก๊อตแทนสัตว์เวทตัวนี้จะดุดันและโหดร้ายสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้มากน้อยเพียงไหนก็ต้องไปรอลุ้นในโรงภาพยนตร์กันแล้วล่ะครับ มาต่อกันกับสัตว์เวทของจอมขมังเวทผู้เป็นตำนานอย่างอิทธิกันบ้างนะครับซึ่งสัตว์เวทของเขาในภาคนี้ก็คือต่อแตนฝูงสัตว์ที่มีอาคมทำร้ายศัตรูได้ทั้งกองทัพสุดยอดคาถาโบราณจากเมืองสุพรรณสู่ยันมหาอำนาจก่อเกิดฝูงสัตว์แห่งศาสตรามนมายาแห่งความหวาดกลัวผู้ที่ฝึกจิตอาคมแก่กล้าจะสามารถเสกใบไม้กลายเป็นต่อแตนได้เมื่อฝูงต่อแตนอุบัติขึ้นคือหายนะแห่งศัตรูมีอานุภาพควบคุมจิตใจและทำลายสมาธิ ต่อแตนไม่ได้อยู่ในรูปแบบของหุ่นพยนต์หรือการสักไว้ตามร่างกาย สัตว์เวทต่อแตนสามารถเรียกได้ด้วยการร่ายคาถาของจอมขมังเวทผู้ที่ฝึกจิตแก่กล้าเท่านั้นจึงจะสามารถเรียกฝูงเพชฌฆาตนี้ออกมาได้แน่นอนว่ามันจึงคู่ควรกับจอมขมังเวทในตำนานอย่างอิทธิที่ยังคง top form มากเพราะภาคที่แล้วเขาก็ได้ร่ายคาถาเรียกสัตว์เวทประเภทนี้ให้เราได้เห็นและรวมไปถึงควายธนูและก็ยังมีหมานรกอีกด้วยซึ่งในภาคนี้เองนอกจากต่อแตนแล้วเขาก็ยังมีเวทมนต์คาถาที่จะสั่งกสิณน้ำกสิณไฟหรือแม้กระทั่งสั่งให้คนคิดว่าตัวเขาเองกลายเป็นจระเข้ได้ก็หวังว่าภาคนี้เราจะได้เห็นการกลับมาแบบยิ่งใหญ่ของอิทธิจอมขมังเวทในตำนานอีกครั้งนะครับ
รู้สึกตัวมันร้อนๆใช่ไหม ใจมันสั่นๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการแนะนำสัตว์เวทในจอมขมังเวท สองพันยี่สิบ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสัตว์เวทในภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมีอีกมากมายแน่นอนจากตัวอย่างเองเราก็ยังจะได้เห็นตะขาบการเสกหนังควายเข้าท้องรวมไปถึงการเสกตะปูเข้าไปอยู่ตามร่างกายเหมือนในภาคที่แล้วและในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้ในเรื่องของคาถาอาคมสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ JoonnerMy เอาไว้ด้วยแล้วอย่าลืมไปติดตามข่าวสารกันได้ที่ Twitter และ Facebook Fanpage ในลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
จอมขมังเวท สองศูนย์สองศูนย์ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้